สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะกลับเข้ามาสู่ช่องของ MANGMUBINDEI และวันนี้นะคะเราจะมา reaction นะคะกับโปรเจกต์ GeneLab X NadaoMusic เนาะซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ ทั้ง Nadao แล้วก็ GeneLab นะคะได้นำศิลปินของแต่ละค่ายเนาะนำมา collab การแลกเปลี่ยนการ cover จากคู่แลกเปลี่ยนแบบ cover เพลงของกันและกันเนาะซึ่งคู่ที่เราจะมา react ในวันนี้นะคะนั่นก็คือคู่ของ PP นะคะกับ ThreeManDown เนาะซึ่ง น้องพีพีนะคะได้มีการนำเพลงของ ThreeManDown นะคะกับเพลงถ้าเธอรักฉันจริงเนาะนำมา cover แล้วก็ของ ThreeManDown นะคะก็ได้มีการนำเพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วเนาะของบิวกิ้นแล้วก็พีพีนำมา cover เนาะก็เอาเป็นว่าทั้ง2เวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงนะคะเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย GeneLab NadaoMusic ขนตาลูกนั่นคือแบบดี แต่อย่าลืมนะคะมันเป็นเพลงเศร้าเนาะ
ฉันรู้ดีว่าทุกทีที่เธอมองมา
แต่คือเสื้อผ้าสดใสมาก
เธอพร้อมจะทำทุกทางก็เพื่อให้ เราอยู่ด้วยกันสายตาและมือของเธอช่างดูอ่อนโยน ต่อฉัน
อารมณ์น้องทำอารมณ์ได้ดีมากเลย
เธอต้องสนใจ เพราะว่าฉันไม่เคยลืมฉันไม่เคยลืมเขาเลย สักวันยังคิดถึงเขายังคิดถึงเขา ทำให้เธอ ฉันใจร้ายแบบนี้คงอย่าทนเลยคนดีอยากให้เธอไปเจอคน
ใดๆคือลูกสวยมาก
ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนี ฉันไปให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลย
เพลงเศร้า
อยู่กับฉันเลย ก็จะลืมแฟนเก่าไม่ได้แต่ฉันไม่ควรได้รับความรักจากใคร ทุกๆทีที่ฉันพยายามมองหน้าเธอแต่สุดท้ายมันก็เบลอกลายเป็นเขา เสียงของเธอบอกรักฉันในทุกคืนตื่นขึ้นมาฉันก็ลืมฉันคิดถึงแต่เขา ภาวนาเพื่อให้ลืม
ลูกคือทำอารมณ์ได้ดีมากเลยพี่พีลูก
คิดถึงแต่รักมันก็เบลอ ฉันผิดเองเป็นฉันถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป
inner คือดี
โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลย อย่าอยู่กับฉันเล คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉันไม่ควรได้รับความรักจากใคร ที่ฉันมองหน้าเธอ ก็เพ้อ ฉันยังคงมีแต่เขาในใจฉันยังคงมีแต่เขา เพราะว่าทุกที
น้องจะลองแล้ว
เธอไว้ฉันแค่เหงาไม่อยากให้เธอ
ชุดลูก
รักไปจากฉันถ้าเธอ
I love ขนตาจ้ะ
ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนี ฉันไป ให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลย อย่าอยู่กับฉันเลย คนที่ลืมแฟนเขาไม่ได้แต่ฉันไม่ ควรได้รับความรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป
เหมือนจะเน้นอารมณ์นะคือแบบอารมณ์แบบดิ่งเลยอะตอนเนี้ย
ฉันไป ให้ไกล กอดฉันไว้เลย อย่าอยู่กับฉันเลยคนที่ลืมแฟนเขาไม่ได้แบบฉันไม่ควรได้รับความรักจากใคร
I love ขนตา แต่ inner หนูคือดีมาก มา ไปดูฝั่งพี่กิตกันบ้าง ก็กิตชนกิตเข้าไปเลยเนาะเอาสิ เรื่องนี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว โอ้ ให้อีกอารมณ์หนึ่งเลยอ่ะ พี่กิตดี I love ตัว MV คือแบบ ก็คือตัดภาพต้นฉบับนี้เป็นความหวานไปเลยนะคืออันนี้คือแบบฮาร์ดคอร์นิดนึง
ฉันได้มากเท่าเธอขอบคุณที่เธอจับมือกับฉันทำให้ทุกวันเป็นมากกว่าฟ้าฉันเป็นของเธอและเธอก็เป็นของฉัน Yeah เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน
โอ้โหเวอร์ชันนี้คือแบบยอมนะ ต้องยอมนะ
ไกลๆวันนี้ วันที่มีเธอในหัวใจ การมีใครเราได้รักมันดีเท่าไร รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
โอ้โห โอ้เอาสิเอาสิ <laughs> พี่กิตก็คือพี่กินนะคะ
คนที่อินด้วยกันทั้งเสียใจและดีใจที่ธรรมดาเหมือนวาเลนไทน์
เป็นการนำมา cover ใหม่ที่แบบมันนะ มันมาก
ธรรมดาที่ห่วงกันทุกเวลา มี alone มีเธอคอยเป็น safe zone
ThreeManDown โอ้ย
ก็หายแค่มีคุณในโซนเธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนานนี่แหละ
โอ้โห
ต้องการได้มี
เวอร์ชันฮาร์ดคอร์จริงๆแหละ
วันนี้ วันที่มีเธอในหัวใจ การมีใครเราได้รักมันดีเท่าไร รู้งี้เป็นแฟนกัน
ว้าวพี่กิตเดี๋ยวก่อน โอ้ โอเคค่ะรู้ว่าเป็นแฟนกันตั้งนานแล้วโอเคค่ะโอ้โอ้ คุณพี่เดี๋ยวก่อน ยอมค่ะต้องยอมนะมันต้องยอมนะเวอร์ชันนี้ต้องยอมจริงๆเอาละค่ะก็ถือว่าจบเป็นที่เรียบร้อยเนาะกับการ cover เพลงนะคะของ PPkritt เนาะแล้วก็ ThreeManDown นะคะก็คือพี่กิตชนพี่กิตเนาะก็คือแบบกิตปากิตแหละก็คือแบบ กิตชนกิตกันไปอีกแล้วซึ่งทั้งสองเวอร์ชันนะคะก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบดีมากทั้งเวอร์ชัน original แล้วก็เวอร์ชันที่ทั้งคู่เนาะศิลปินทั้งคู่ได้มา cover กันนะคะก็คือแบบดีมากอย่างแบบเพลงถ้าเธอรักฉันจริงเนาะของเวอร์ชันพีพีก็คือแบบแกก็คือแบบเวอร์ชันต้นฉบับคือว่าเศร้าแล้วเจอเวอร์ชันพีพีอีกก็เศร้าเข้าไปอีกเนาะก็คือแบบเวอร์ชันนี้ของพีพีก็คือเป็นการดึงอารมณ์แบบมาใช้ในการร้องเพลงแบบได้ดีมากเลยคือน้องดึงอารมณ์แบบเข้ามาในส่วนผสมของเพลงเนี่ยแบบที่ดีมากเลยเนาะแล้วก็เวอร์ชันนี้ก็คือแตกต่างจากต้นฉบับเนาะเพราะว่าเหมือนเป็นการนำมาแบบ ทำดนตรีใหม่ด้วยแล้วก็ดนตรีในต้นฉบับก็มีความแบบเร็วนิดนึงเนาะในท่อนแบบท่อนฮุกเงี้ยแบบถ้าเธอรักฉันจริงแต่เวอร์ชันนี้คือแบบ ก็คือ slope คือช้าๆไปเลยคือแบบ อ่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆดิ่งเข้าไปเรื่อยๆคือค่อยๆเข้าไปลึกในอารมณ์ของแบบของตัวละครจริงๆว่าตัวละครที่แบบเพลงของเพลงเนี้ยคือความรู้สึกมันเป็นอะไรยังไงเนาะคือน้องพีพีคือทำได้ดีมากคือดึงอารมณ์แบบเศร้ามาได้ดีมากแต่ใดๆก็คือ ลูกคือสวยมากคือชุดก็คือแบบชุดทั้งชุดทั้งฉากก็คือมีความสดใสเนาะแต่ว่าอารมณ์ inner ของน้องข้างในคือแบบมีความหม่นหมองมีความเศร้าของตัวเนื้อเพลงด้วยของการดึงถ่ายทอดอารมณ์เพลงของคือ พีพีคือทำออกมาดีมากเนาะแล้วก็เพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วเวอร์ชั่นของ ThreeManDown นะคะก็คือแกโอ้โห ต้นฉบับนะว่าแบบรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแบบน่ารักสดใสกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างงี้แต่เวอร์ชั่นของ ThreeManDown ก็คือฮาร์ดคอร์กันไปเลยจ้ะแบบ ของเวอร์ชันแบบบิวกิ้นพีพีเนาะก็คือแบบรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วคือแบบ นิดนึงแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กพอเจอเวอร์ชัน ThreeManDown เข้าไปปุ๊บ เหมือนแบบเป็นการบอกลาที่แบบอ่ะฉันรักแกนะฉันรักแกนะคือแบบ ฮาร์ดคอร์เข้าไปอีกซึ่งเป็นรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานเวอร์ชันที่แบบดีอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยเนาะแบบถ้าใครแบบอยากดูแบบหวานกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งอะไรแบบแบบค่อยๆเป็นแฟนกันรู้งี้แบบเป็นแฟนกันตั้งนานแล้วของแบบหวานๆอะไรอย่างนี้ก็สามารถไปดูเวอร์ชันของบิวกิ้นพีพีได้เนาะส่วนใครที่แบบแบบอารมณ์แบบฮาร์ดคอร์นิดนึงหรือว่าแบบ รุนแรงนิดนึงก็สามารถเข้ามาดูเวอร์ชัน ThreeManDown ได้นะคะก็คือเป็น2เวอร์ชันที่แบบดีมากทั้งเพลงแบบของพีพีเนาะแล้วก็ของ ThreeManDown เองที่นำมา cover ในครั้งนี้นะคือ แกมันดีมากจริงๆก็คือเป็นการพบปะกันระหว่างพี่กิตแล้วก็พี่กฤษนะคะก็คือกิตปะกิต ตามนั้นเลยซึ่ง มันดีมากก็หากใครนะคะที่อยากรับชมนะคะก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่ YouTube ของทาง GeneLab นะคะแล้วก็ทาง NadaoMusic เนาะก็สามารถเข้าไปรับชมกันเยอะๆได้นะคะแล้วก็ฝากติดตามแล้วก็ support ผลงานของศิลปินกันต่อไปด้วยเนาะกับ PPkritt นะคะก็ตอนนี้ก็คือเพลง It's Okay Not to Be Alright ก็คือแบบ 11M เข้าไปแล้วนะคะก็คือ 11 ล้านเข้าไปแล้วก็สามารถเข้าไปฟังย้อนหลังกันได้เนาะหรือว่าจะเป็นผลงานอื่นๆเนาะของน้องพีพีนะคะแล้วก็ของหนุ่มๆ ThreeManDown กันด้วยเนาะก็สามารถเข้าแบบติดตามผลงานของหนุ่มๆ ThreeManDown กันได้เนาะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดของพี่กิตหรือว่าจะเป็นเพลงตอนนี้ก็คือแบบอยากให้ ThreeManDown ปล่อยเพลงออกมาให้เราได้รับฟังกันแล้วนะก็คือแบบอยากฟังเพลงใหม่ของ ThreeManDown กันแล้วนะคะก็สามารถเข้าไปแบบฟังเพลงย้อนหลังได้นะคะของ ThreeManDown กันได้เนาะใน YouTube นะคะก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะหรือว่าจะคอมเมนต์มาก็ได้เนาะว่าหลังจากที่ดู2คลิปนี้นะคะจบแล้วรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างเนาะคือ2เวอร์ชันนี้เป็นอะไรที่แบบดีมากจริงๆเนาะก็คือพี่กิตปะพี่กิตแหละก็คือ ดีมากจริงๆกิตปะกิตคือเป็นอะไรที่แบบลงตัวมากจริงเนาะก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย
เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนานนี่แหละคืออะไรที่ฉันต้องการใจมีเธอนั้นใกล้ๆรู้วันนี้